เปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปงามงามน้องจะสวยประจำแบบผู้มีสไตล์ความหักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเทละไม่หนักหัวใจสวยเลิศเชิดมีสไตล์
ขออนุญาตค่ะ อำลาพร้อมลาแม่ไว้สักก่อนเนอกพี่น้องปองไปสุขุสุคนโดยเฉพาะเจ้าภาพของเฮามื้อนี้เนาะค่ะขอให้มีความสุขความเจริญสุขุสุคนกันแล้วกันเด้อ ไปล่ามาไหวค่ะเป็นล่ำลองอีกสักหนึ่งผลงานก่อน หมอแค้นเบาวิวก็น้ำแตกแล้ว โอ้ย ละนอ โอ้ยละนอ ละบุญเอ๋ยบุญเอ๋ย บุญนี้นางเคยสร้างละสร้างบ่เป็นหนทาง พ่อยน้องได้เที่ยว ตาย เด้นอ ละสร้างมีบาปมาแลนเข็น ละสร้างมีเว้นมาแลนตอง เอ้ยโอ้ยทำให้ น้อง ห่างพี่ชาย โอ้ยทำให้อาย ห่างพระนาง สายแน่ พังโอ้ยโอ้ โอ้ยลำนา เอาล่ะ อามาสันสู่เสียงเสียงลำเสียเอิญสั่งมียังยังสิได้เอิญตูนอสิสั่งลา มองไปดูท้องฟ้าหน้าผาแจ่มสีแค่ไข่นอแม่นอ มองไปบูรพาที่ส่องมาสีแดงเข้มมานาคเต็มที่ข่อยหมอแคนเอ้ยจน ว่าอ่อนเด้นอทางของลำมองฟอนย้อนบ่หอนคอ จนตาสวดท่อล่อคอทอปานไฟ ย่านบ่ถึงใจโล่งหมู่ฝูงมานี่ลังเถื่อมันบ่ดีกาไพโนลาสุภาพร แน่เด้อพี่ สัมมาปีแต่สีเว้า โอ้ยนอพี่ ว่าพี่ข้า ลาก่อนเด้อแม่ป้าปู่ย่าเอาอา ลาก่อนเด้อสาธาเอ้ย สาธาเอ้ยผู้ที่ทำบุญสร้าง หาหนทางนี่มุมโลกกิโลกลุมได้ฟังคุ้มสับใบคงสิขึ้นสู่สวรรค์สาธุเด้อคุณพ่อเด้อคุณพ่อเจ้าภาพเด้อ ขอให้สมดังแม่นสมดังมโนนึกแน่แม่ เจ้าได้ทำกองบุญอยู่เย็นอย่ามีเศร้า ได้ท่านป่าท่านเขาเงินทอง โลเล เบิดเป็นพันเบิดเป็นหมื่นกับบ่ได้รัดร้อนใจเจ้าให้พองใส ย่าพ่อได้ผู้บนก่อกองกุศลนอวนอ ขอยืนยาวไปชั่วกาลนั้นเดินให้เจริญยิ่งยิ่งไล่ไปแต่ไล่เส้นทุกอย่าเห็นเข็นยาพอ เงินแบ่งอังกระเป๋า เข้าเลยหน้าไม่ล้นคือเด้อเรือสั่งเด้อบ่เด้อ อย่าปีโบกมีบางขาดเขินโดยพอดีวิกซี่ไม้ถือกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าทำบุญเถอะนายเชิญเจ้าข่าวได้เด้อ เมื่อนี้เบิดเบียกแล้วนางสีเตาลากาบนางสิไปหาลำ เพื่อเอาเงินจ้าง หาสตางค์มาให้บูชาคุณพ่อกับแม่ ทางคุณแม่อุบล ทางคุณพ่อวงเดือนเพื่อนาคเท่านอกแก่แล้วสิลำเลียงแม่นเพิ่นแทน แค้นเป่าจอนเสียงกะมวนดวนหู แค้นกะเหมือนดังคู่ จังเป่าดีลำใด ขั้นแม่นแค้นเป่าให้จังลำไปได้มวนขั้นแม่นแค้นบ่โซ ลำใดกะบ่ดี ลาก็เด้อคุณพี่อ้ายพี่หมอแคน ลาก็เด้อไอ้หมอแคนเบาวิว โอ้ยไปตะกอดอุ่นพอโลอีแม่เข้ามา <laughs> น้ำดีตัวแม่น้ำดี ย่างใต้ ลาก่อนเด้อคุณพี่อ้ายพี่หมอแคน ให้เจ้ามีเงินแสนฝากข้างข้ายกลับมาเฮือนเอาให้ภรรยาเจ้าแน่เด้อพี่เด้อหาว่านางบ่ให้เงินลำนั้นสิบ่ดี สั่งหมอแคนแล้วบัดนี้หันมาสั่งพี่หมอลำ สมมุติว่าบัดนี้มีหมอลำผู้ชาย ลาแล้วนะคะที่รักด้านหน้าเวทีนะคะ ลาก็เด้องามคำคู่ลำบันนี่สำบายดีเด้ออายชายงามผัวเพิ่นชาตินี้บุญบ่อยตัวน้องก็สร้างตามจังได้ก้มหน้าเศร้าทุนดุกทรกรรมตัวแม่นออยากได้ผัวหมอลำอยากได้ผัวคนฟัง แม่นบ่สมใจซ้ำกรรมของน้องสุภาพร บ่ได้ ลาก่อนเด้อคนดี ลาก่อนเด้อคนดี ทุนหัวนางยอดแก้ว นางลาแล้ว แม่ละห่างกัน แสนรำพันโอ้ โอ้ยนางลา แล้ว เตอ เพิ่นมาไกลขอให้ไกลแต่บ้านหัวไห้หน้าสวน ไกลขอให้ไกลแต่ม้วนหมู่เฮือนกับเรา ค่ะส่วนว่าจะเว้าสองคนเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนต่างบ้านแต่ใจนั่นอย่าห่างกันเด้ออายไส้เด้อ เตยล่าซะก่อนบัดแม่จ๋า เอาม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 าเอาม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 าเถิดพี่มาเต้นลำเพลินเต้นสุขสนุกเหลือเกินเต้นสุขสนุกเหลือเกินมาเต้นลำเพลินละด้วยกันเถิดพี่จะให้ของดีเป็นของรางวัลจะให้ของดีเป็นของรางวัลเอามาละมัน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 เฮ้ยเอามาละมันมันมันมาละมันแสนจะมันสุขสันต์จริงๆผู้ชายละเต้นกับผู้หญิงผู้ชายเต้นกับผู้หญิงลำซิ่งสวิงละสองคนในห้องเปิดสมองสบายใจเปิดสมองสบายใจ โอ้ใครเนาะใครโอ้ใครเนาะใครจะพ น้องไปเข้าห้องนี่นาจะยอมให้คำสัญญาจะยอมละให้คำสัญญาอีน้องจะพาพี่ไปเกี่ยวข้าวมายำลมหนาวน้องจะพาพิงไปโอดมาไป กับน้องน้องกินนี่นั่งน้องบอกว่าสิหายามาปัวให้เจ้า ให้เจ้าไปให้เจ้าให้เจ้าเอาไว้แม่นอยู่หันโอ้ยนั่นละนาเป็นวันในนี่นา ละนาเป็นวันในนี่นา ห่างตาเจ้าสักทีเลยแม่พี่มีน้องก็เป็นแม่น้อยน้องมาปล่อยเมียหลวงของพี่สามาเขียวในมุงอยู่ในมุง สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะอีหนูขนาดยาพี่น้องลาไปเปิดแห่งห้องน้องจะจากพี่ไปถ้าพี่จารักใครหัวใจละของกุ้งไม่มาสงสารเถิดนาแก้วแก่นละเป็นแฟนผู้ใดแก้วแก้วแก้วแก่นละเป็นแฟนผู้ใด คันลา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 แล้วลาไหลเด้อเจ้าลาลองลาเด้อหาดเด้อละเป็นพี่น้องลาแล้วเป็นอ่างไก่โอ้นั่นละนาเป็นวันในนี่นาละนาเป็นวันในนี่นาห่างตาติ้งบัมติ้งบัมห่างตาติ้งบัมติ้งบัมเอาเมียหมอลำมันดีเด้อเอาเมียหมอลำสีดีเด้อ สีดีเด้อ